เนื้อที่สิบเก้าตารางวาเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะราคาเจ้าของทรัพย์เปิดไว้ที่ สี่แสนนะ นี่ถัดมาตรงนี้ เป็นห้องครัวมีเคาน์เตอร์ครัวแล้วนะครับเรียบร้อยมีซิงค์ล้างจานหนึ่งหลุมนะครับแล้วด้านล่างเนี่ยจะเป็นช่องเก็บของนะครับนี่นะเก็บพวกเครื่องปรุงเครื่องปรุงจานชามเนี่ยท่านผู้ชมนี่นะ นี่ด้านหลังก็ทำเป็นลูกกรงนะครับเป็นโครงเหล็ก ด้านบนเป็นกระเบื้องลอนคู่นะครับด้านบนนะ นี่ในส่วนของห้องครัว หนึ่งจุดห้า คูณ หกจุดห้า เมตร หนึ่งจุดห้า จากฝั่งนี้นะครับมาชนนี้นะแล้วก็ หกจุดห้า ฝั่งนู้นนะครับ มาชนประตูด้านข้างเนี่ยตรงนี้มีประตูนะครับ นี่มีประตูฝั่งนี้นะ ตรงนี้จะเป็นตู้ควบคุมไฟนี่นะตู้คอน sumer นี่ ก็นำบ้านสวยๆราคาถูกเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณลูกค้าหลายท่านนะต้องการบ้านราคาต่ำกว่าล้านนะครับก็แล้วก็อยู่ในเชียงใหม่ด้วยผมคิดว่าราคานี้มันก็ค่อนข้างจะหายากนะท่านผู้ชมนะแล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชนมีเพื่อนบ้านด้วยไม่เปี่ยวนะครับแล้วก็เงียบสงบส่วนตัวนะผมคิดว่าก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับยกหูการชมทรัพย์นั้นแจ้งล่วงหน้าวันถึงสองวันนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าราคาเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาก็ลดให้สุดๆแล้วนะแล้วก็การเดินทางก็ถือว่าสะดวกสบายมากเลยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะพิกัดอยู่ที่ตำบลสรวงอำเภอแม่ริมนะครับจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ชมมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งก่อนปิดคลิปนะครับท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้นะ อ่าแล้วก็ติดถนนลาดยางสองเลนนี่ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ สวยๆ โอ้พูดถึงว่าเรา จะให้สวยเนี่ยเรามาทาสีนะตกแต่งสักนิดนึงนะครับแล้วก็ปล่อยเช่าเนี่ยผมก็ถือว่าเหมาะเลยนะ นี่หรืออาจจะซื้อไว้อยู่เองก็ได้นะครับนี่นะเหมาะเลยอ่าโอเคนะครับผมสวัสดีครับผม